Tier List ตัวละคร Resonance Solstice อัปเดตตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ในเกม Resonance Solstice เอช ที ที พี เอส colon slash slash resonance joygames com slash ผู้เล่นจะต้องบริหารเด็กตัวละคร เพื่อควบคุมการต่อสู้บนรถไฟแห่งพลังเสียงสะท้อนการเลือกตัวละครที่เหมาะสมไม่เพียงช่วยให้ต่อสู้ได้ง่ายขึ้น แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญในการปีน rank พี วี พี และผ่านด่านบอสสุดโหดได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันหนึ่ง Tier List นี้นำมาจากสื่อนอกทำให้ Tier List นี้ ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเสมอไปผู้เล่นสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบทีมได้ตามที่ตนเองเห็นสมควรครับ ที่ชื่อตัวละครจุดแข็งจุดอ่อน และแนวทางการปั้น S Y U Support D P S Hybrid สร้างความเสียหาย พร้อมเร่ง cooldown ทีมเก่งใน fight ยาว damage burst ไม่สูงนักควรปั้นของเพิ่มความเร็วและจับคู่กับ Yer S Maruha ตัวโจมตีหลักเอแรงทำลายเกราะศัตรูและ buff ทีมได้ดีใช้ mana มาก ควรใช้ร่วมกับ Ilona และ Stella เพื่อ balance ทีม S Joshua Support tank สร้างโล่และสะท้อน damage เหมาะกับทีมเน้นความทนเร่งจังหวะช้าควรโฟกัสของป้องกันและจับคู่กับ Wensheng S Yer ตัวทำ damage บริสุทธิ์ยิงหนักต่อบอส และเคลียร์ wave เร็วหมดแรงใน fight ยาวควรเพิ่ม critical และจับคู่กับ Youzuki A Youzuki ยืดหยุ่นระหว่าง D P S กับ support เพิ่ม speed ทีมได้สูงพลังป้องกันต่ำ ควร balance ของความเร็วและ damage A Ilona heal และ damage ผสมคุมทีมได้ดีใน fight ยาวไม่เด่นใน meta เร่ง damage ควรใช้ร่วมกับ Joshua A Rina Von support เร่ง cooldown ทำให้ทีมทำ combo ได้ไวขึ้นไม่มี damage โดยตรงควรใส่ของเร่ง speed และจับคู่กับ Yer A Stella เสริมโล่และเพิ่ม damage ให้ทีมโดดเด่นในการบอส raid ต้องอาศัยจังหวะทีมควรผสมของ buff โล่และ boost พลัง B Karen support ต้นเกมเพิ่ม speed และ buff damage ให้ทีมหน้า damage ต่ำเมื่อเทียบกับ Tier ใช้ช่วงต้นเกมดีที่สุด B Shizuru ตัวสมดุลมี heal และ debuff เล็กน้อยเหมาะกับผู้เล่น เอฟ สอง พี ไม่มีจุดเด่นชัดเจนเหมาะใช้เป็น unit สำรอง B Livia damage พื้นฐานและโล่เบาเหมาะกับผู้เริ่มต้นใช้ทดแทนแทงชั่วคราวในทีมทดลอง B Wensheng สนับสนุนการรีไซเคิลพลังงานทำให้ fight ยาวขึ้น เร่งจังหวะช้าเหมาะกับทีมตั้งรับ B Fran support heal กลาง fight พร้อม debuff เบาใช้ได้ดีในทีม เอฟ สอง พี damage ไม่สูงเหมาะกับสายป้องกัน B Akira ตัวกลางสมดุลเล่นง่ายเหมาะกับมือใหม่ ไม่มี skill เด่น ควรใช้ชั่วคราวจนได้ตัวดีขึ้น C Margiela เชี่ยวชาญธาตุไฟเหมาะกับด่านศัตรูแพ้ไฟใช้ได้เฉพาะบางด่าน ควรปั้นเฉพาะทีมกิจกรรม C Dorothy เชี่ยวชาญธาตุลม มี skill ควบคุมฝูงชน status พื้นฐานต่ำเหมาะใช้ในโหมดเฉพาะ C Haruka เชี่ยวชาญธาตุน้ำมี heal เล็กน้อย ใน stage น้ำตัวบางควรใช้ในกิจกรรมเฉพาะทางใช้เฉพาะในอีเวนต์น้ำ C Nicola เชี่ยวชาญธาตุดินสร้างเกราะป้องกันเคลื่อนไหวช้าเหมาะกับ fight ป้องกัน C Box เชี่ยวชาญธาตุสายฟ้าโจมตีเป็นหมู่ damage ไม่คงที่ใช้เฉพาะในอีเวนต์สายฟ้า ดีเลียตัวทั่วไปไม่มีจุดเด่น เหมาะสำหรับช่วงแรกเท่านั้น ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนใช้ชั่วคราวในทีมเริ่มต้น Resonance Solstice H T T P S colon slash slash thisisthemeland com slash tag slash resonance solstice slash เป็นเกม RPG ที่ผสมระหว่างการวางกลยุทธ์ต่อสู้ด้วยการ์ดแบบเรียลไทม์ และการจำลองบริหารจัดการผู้เล่น จะได้รับบทเป็นผู้บัญชาการ ซึ่งมีหน้าที่ใช้พลังประสานเมืองต่างๆ และกอบกู้โลกจากภัยพิบัติภายในเกมมาพร้อมตัวละคร สอง ดี มากมายที่เปิดโอกาส ให้ผู้เล่นจัดทีมต่อสู้ได้อย่างอิสระหลายรูปแบบ นอกจากนี้ยังมีโหมดเกมน่ารักน่ารักอีกเพียบเช่นโหมด สร้างบ้าน entertain ลูกทีมและอื่นๆ ที่จะทำให้เล่นเพลินจนลืมเวลา ยอริอะ H T T P S colon slash slash thisisthemeland com slash auto slash yoria slash นักผจญเกมที่ไม่จำกัดประเภทและแพลตฟอร์ม